ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดพุยกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอยอดนิยมนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางระดับหนึ่ง หรือวัตถุมงคลประเภทเหรียญรูปหล่อต่างๆ ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คึกคักขึ้นมาอีกนะครับ เนื่องจากมีนักสะสมหน้าใหม่นะครับ เข้ามาเก็บกันเยอะเลยนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะดังจากประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่แรงปั่นแรงเชียร์ รายการไหนที่เซียนลงมาเล่นนะครับ ก็จะมีกระแสที่ร้อนแรงมากขึ้น นั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะส่วนมีดหมอของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีแรงปั่นแรงเชียร์จากเซียนใหญ่ห้างดังนะครับนะก็ดังด้วยประสบการณ์ล้วนๆนะครับ นักสะสมทุกท่านเนี่ยรู้จักหลวงพ่อพัดก็ต้องคิดที่จะสะสมมีดหมอเลยเพราะว่ามีดหมอถือว่าเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางระดับหนึ่งนะครับใครๆก็ใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอนหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับมีดหมอครูบาอาจารย์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้พุทธคุณสูงมากสร้างน้อยมาก หายากมากราคาก็แพงมากนะครับที่สำคัญนะครับของเก๊นะครับไม่ว่าจะเป็นเก๊เก่าเก๊ใหม่เก๊ดีนะครับนะสายตรงเก๊เองก็มีนะครับเอามีทุกอย่างนั่นแหละนะครับนะก็จ่ายเงินไปก็ไม่ถูกเลยนะฮะแล้วก็อาจจะได้ของเก๊ก็ได้ในการมีดหมอหลวงพัดวัดที่ด้วนเนี่ยนะครับดูเก๊แท้ได้นะครับมีคนดูเป็นเยอะนะครับนะได้ของแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครที่อยากจะมีมีดหมอไว้บูชาเพื่อเสริมบารมีกระจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีแก้เสนียดจันไรคุณไสยมนต์ดำยาสั่งลมเพลมพัดกันกระทำย่ำยีให้บ้าคลั่งแก้ของถอนของล้างอาถรรพ์นะหรือจะเอาไปบูชาเพื่อเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นเอาไปบูชาเพื่อเจรจาค้าขายโชคลาภเงินทองติดต่อธุรกิจงานต่างๆ จะเปิดห้างร้านต่างๆก็บูชามีดหมอเลยนะครับเพราะว่ามีดหมอเนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะได้มีดหมอต้องตามช่องนี้เลยนะครับนะแล้วพบกันใหม่นะครับ